เนี่ย เห็นไหม มันจะเขียนคำว่า Seven นะฮะ TH Street Street World Tour นะครับ NYC เท่ดีผมว่าตัวนี้เท่ดี เนี่ยให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย เนี่ยเห็นไหม NYC ข้างล่างเห็นไหมจะเป็นเซเว่นอย่างนี้เลย เนี่ยเท่ดีนะผมว่า ลายนี้เท่ดี นี่ กัน สวัสดีครับผมฟองนะครับจากช่อง FONG STUDIO ONE นะครับผม วันนี้ผมก็มีของที่จะมาแกะ รีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมกันอีก เช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิวสินค้าที่ผมได้ซื้อมาจาก Shopee นะครับผมก็จะเป็นเสื้อยืดนะครับของ จากทางร้านนี้นะครับ 7th Street นะครับผม นี่นะครับ คนนิยมใส่กันเยอะนะครับเป็นแบรนด์ของน่าจะเป็นของคนไทยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับผมแต่เนื้อผ้ามันดีนะครับผม เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไป แกะกันดูนะครับผมก็เพิ่งได้ของมานะครับ แต่ว่าไม่ถูกใจคนส่งนะครับนี่เขาแอบแกะ ของผมนะครับผมซึ่งเป็นอะไรที่แย่มากนะครับผม นี่นะผมสั่งมาทั้งหมด5ตัวนะครับผม5ตัว5แบบนะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับผม นี่5แบบ นี่นะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบนี้ 7th Street High Quality นะครับผม All Made in Thailand นะครับก็เป็นของ แบรนด์ไทยนะ นี่นะครับผม ก็จะมีแบบ5แบบ5ลายให้เลือกกันเลย ลายของเขาก็ค่อนข้างที่จะสวยนะครับเท่าที่ผมไปดูในช็อปในเว็บมานะนี่นะครับผม ลายที่2เป็นแบบนี้ ลายที่3ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมเป็นเลข7กลับหัวแล้วก็ ตั้งนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็ลายที่4เนาะลายที่4ก็เป็นคล้ายๆลายทหารนะครับผมนี่ ก็สกรีนคำว่า 7th Street นะครับผม นี่แล้วก็เป็นลายสุดท้ายนะครับผมเป็นลายมือ นี่เดี๋ยวเราจะไปลองแกะ ลายนี้กันก่อนนะครับผมลายมือเนาะ ก็เป็นเสื้อยืดที่แบบว่าเนื้อผ้าโอเคแล้วก็ ราคานะครับจับต้องได้นะครับราคาไม่แพงนะครับผม เสื้อยืดนะครับราคา ตัวละ 250 บาทนะครับ เริ่มต้นนะครับผม นี่โอ้เนื้อผ้าค่อนข้างที่จะโอเคเลยเนี่ยเพื่อนๆนะ ไม่บางแล้วก็ไม่หนานะครับผมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ โอเคนะเพื่อนๆนะนี่การถักการอะไรของเขาก็ค่อนข้างสวยงามเนาะ เป็นแบบนี้เลย นี่อันนี้ก็จะเป็นปัก original นะครับผม เป็นลิขสิทธิ์แท้ของเขาแหละ นี่ครับเป็นอันนี้เป็นลายแรกเนาะ ที่ผมสั่งตัวนี้จะเป็นไซส์ L นะผม นี่นะไซส์ L นี่ ถ้าเพื่อนๆเห็นไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับพอดีมันเป็นเลนส์คิดเนาะมันไม่ใช่เลนส์วายก็อาจจะ มองไม่เห็น เต็มตัวเท่าไหร่ นี่นะฮะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นป้ายของเขา ไซส์ L นะครับผม 7th Street เนาะ เนื้อผ้าโอเคมากๆเลยนะเพื่อนๆนะ นี่ก็จะเป็นป้ายนะครับผม นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตัวที่หนึ่งก็จะเป็นลายแบบนี้ลายมือ เป็นลายเท่นะผมว่าเท่ดี ตัวที่หนึ่งนะครับผม ผ่านไปเรียบร้อย ลายที่สองก็จะเป็นตัวนี้นะครับผม ที่จริงผมคิดว่าตัวนี้จะเป็นสีดำนะแต่ความจริงมันไม่ใช่นะครับมันเป็นสีกรมท่านะครับผม ซึ่งผมไม่ค่อยชอบนะผมชอบแต่สีดำนะครับผม แต่ว่าลายมันก็โอเคอะผมก็เลยสั่งมานะครับผม นี่นะครับผมเป็นลายสีกรมท่าแบบนี้เลย นี่ครับข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ข้างหลัง ดูข้างหน้าก่อน นี่นะครับข้างหน้าจะเป็นลายแบบนี้ เห็นกันชัดๆไปเลย นี่นะครับผม 7th Street เนาะ แล้วก็ตรงแขนก็จะเป็นลายแบบนี้นะผม นี่นะฮะ 7TH แล้วก็จะเป็นป้ายแบบนี้เนาะ นี่นะครับผม ชัดเจน แต่เนื้อผ้าโอเคนะครับทุกตัวนะถ้าเป็นลิขสิทธิ์แท้มันจะมีป้ายอันนี้ด้วยนะเพื่อนๆนะ นี่นะ Original Street Wear อะไรเนี่ย นี่นะจะเป็นป้ายแบบนี้ ของแท้นะเพื่อนๆจะเป็นลายที่2นะ ลายที่3นะผมลายที่3ก็จะเป็น สัมผัสนี้จะเป็นการสกรีนแบบเป็นเส้นนะ ตรงนี้เป็นเส้นเป็นนูนๆนะ แล้วก็ตรงนี้ไม่ได้สกรีนนะ แต่ว่าเขาจะเว้นเป็นคล้ายๆเลข7กลับด้านแล้วก็เลข7แนวตั้งนะ ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ สวยไปอีกแบบนะเพื่อนๆนะ เนื้อผ้าอะไรของเขาก็ การปักการอะไรก็ถือว่าคุณภาพนะครับผม ในราคาที่จับต้องได้นะ โอเคมากๆเลย นี่นะฮะทุกตัวนะครับ มันจะมี ป้ายแบบนี้นะครับผม เสื้อของเขา สำคัญนะครับผม เราก็จะมี ป้ายนี่ครับแนะนำวิธีการ ซักอะไรยังไงเนาะนี่ ก็จะเป็นเว็บไซต์ www.7thstreetbrand.com ก็ใครที่สนใจสามารถกดเข้าไปดูกันได้นะเพื่อนๆนะ นี่ก็เป็นป้าย อีกเช่นเคยนะครับผม นี่เป็นลายแบบนี้ ก็สวยอยู่นะ ใช้ได้เลยนะครับ นี่จะเป็นตัวที่4นะครับผมจะเป็นลายที่4นะครับผม เป็นแบบนี้เลยเนาะมาแกะกันเลย แต่ละตัวนะป้ายไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆมันจะเป็นป้ายแบบ แต่ผมว่าลายเนี้ยเท่เนี่ย เห็นไหม มันจะเขียนคำว่า 7 นะฮะ TH Street Street World Tour นะครับ NYC เท่ดีผมว่าตัวนี้เท่ดี เนี่ยให้เห็นกันชัดๆแบบนี้เลย เนี่ยเห็นไหม NYC ข้างล่างเห็นไหมจะเป็น7อย่างนี้เลย เนี่ยเท่ดีนะผมว่า ลายนี้เท่ดี นี่ การปักเย็บอะไรก็เรียบร้อยนะครับผม นี่ ถ้าเรามองผ่านกล้องนะ มันก็ไม่บางนะเพื่อนๆ ไม่บางจนแบบว่ามองทะลุปรุโปร่งแล้วมันก็ถือว่า มันก็สมกับ ราคา แล้วก็เนื้อผ้าก็โอเคอะใส่สบายนะระบายอากาศได้ดีนะ นี่นะเป็นเนื้อผ้าเขาบอกมันเป็นเนื้อผ้าฝ้ายนะ ตัวเนี้ย นี่นะครับผม ป้ายมันจะไม่เหมือนกันนะบางตัวมันจะเป็นแบบ ป้ายใหญ่เนาะ แต่ที่สำคัญเลยนะครับผม มันไม่เหมือนกันจริงด้วย ตัวนี้มันจะไม่มีไอ้ป้ายเล็กๆตรงนี้นะแต่ว่ามันจะเขียน ตรงนี้แทน นี่เห็นไหมเลข7กับหัว2ตัว เพราะว่ามันเป็นแต่ละคอลเลกชันไงว่ามัน เป็นแบบนี้แบบนี้ลายนี้นี่ตัวที่4นะ แล้วก็จะเป็นตัวสุดท้ายนะครับผม ตัวสุดท้ายก็จะเป็นลายแบบนี้ ผมคิดว่าตัวนี้มันเป็นสีดำนะแต่ไม่ใช่นะครับผมเป็นสีกรมท่าเหมือนเดิมนะผม ไม่ค่อยชอบซะด้วยสิ แต่ซื้อมาแล้วก็ต้องใส่นะครับ นี่ ลายนี้ก็สวยนะ ลายนี้ก็จะเป็นป้ายใหญ่นี่เห็นไหมครับ สกรีนสวยงามตัวนี้ นะครับผม เป็นลายแบบว่าเป็นสกรีนแบบเนี้ย สองสีแล้วก็มีเป็นกรรไกรนะครับผม สวยนะเพื่อนๆนะลายนี้ เป็นป้ายใหญ่นะนี่ นี่ก็เขียนอะไรของเขา รายละเอียดต่างๆนะ แล้วก็จะมีป้ายแบบนี้นะผม การ เย็บก็เรียบร้อยดีนะครับผม โอเค นี่ฮะ ก็ถือว่าโอเคนะเพื่อนๆนะ สำหรับใครที่สนใจนะ ก็สามารถเข้าไปหาดูกันได้นะ เขาก็จะมีเสื้อหลายแบบนะครับหลายลายนะครับหลายคอลเลกชันก็จะเป็นเสื้อแบบวินเทจก็มีนะ อันนี้ก็จะเป็นแบบแนวนี้ ทั้งหมดผมซื้อมาทั้งหมด5ตัวนะครับ รวมราคาที่ซื้อทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณ 1,300 เกือบ 1,400 นะครับผม ก็ตีไปเลยประมาณ 1,400 นะครับนี่นะ ก็จะเป็นลายที่2เนาะ ลายที่3ก็จะเป็นลายนี้นะครับ นี่ ลายที่3ก็จะเป็นลายนี้ เลข7กับหัว แล้วก็ลายที่4ลายที่4ก็จะเป็นลายนี้นะครับ นี่ฮะลายที่4จะเป็นเลข7อะไรแบบนี้เลยเนาะ ก็ลายที่5นะครับผม ลายที่5ก็จะเป็น ลายนี้ผมว่าสวยดีนะ เป็นรูปมือประเทศ อังกฤษนะครับใช่ไหม น่าจะใช่แหละลอนดอน นี่นะครับผมเป็นลายคลาสสิกที่ดี ก็สามารถ เข้าไปหาเลือกดูกันได้นะครับผม นี่แล้วก็ ร้านเขานะครับนี่ครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมอันนี้ไม่ได้โปรโมทหรือว่าโฆษณานะครับแต่ว่า เป็นการแนะนำนะครับผมนี่นะครับ นี่ก็จะเป็น เสื้อเขาก็จะมีให้เลือกเยอะแยะ นี่อันนี้ลายที่ผมสั่งไปนะเนี่ย เห็นไหมมันจะมีให้เลือก อันนี้นะครับที่ผม เพิ่งสั่งไปนะครับผมนี่ก็จะเป็นลายแบบนี้นะครับผม นี่เป็นลายนี้ แต่ในรูปมันเหมือนจะเป็นสีดำนะ แต่ซื้อมามันเป็น <laughs> สีกรมท่า ก็ใครที่จะซื้อนะครับถ้าจะซื้อสีดำก็ดูดีๆนะครับผมสอบถาม กับทางร้านก่อนก็ได้เนาะ นี่นะ ก็มีให้เลือก หลายลายนะครับผม นี่ฮะ ก็หลักๆก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม สำหรับการ รีวิวนะครับผมก็มารีวิวแกะให้เพื่อนๆดูกันนะครับว่า เสื้อที่ผมซื้อมามันเป็นแบบไหนนะครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับที่สนใจ อยากจะสั่งซื้อนะครับก็สามารถ เข้าไปเลือกดูกันได้นะครับผม ผมรับรองนะครับว่าคุณภาพเนี่ยน่าจะโอเค กับเพื่อนๆนะครับคนสำหรับใครที่กำลังหาเสื้อ ซื้อใส่กันอยู่นะครับผมก็ เป็นเสื้อที่ราคาประหยัดแล้วก็เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับผมก็อุดหนุนคนไทยกันเยอะๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับผมก็ฝากกดไลค์นะครับกดติดตามไว้ให้กับช่อง FONG STUDIO ONE ด้วยนะครับผม ก็อาจจะหายหน้าหายตาไปนานหน่อย <laughs> อาจจะ มีลงคลิปบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเว้นไปนานบ้างก็ขอโทษทีนะครับเพราะบางทีผมก็ไม่ได้มี สินค้ามารีวิวนะครับหรือว่าไม่ได้มีทำคลิปแนวอื่นออกมานะครับขอโทษ เพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคนที่รอ ชมคลิปนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ